สวัสดีครับวันนี้พามาดู การหว่านข้าว หว่านคนเดียวแล้ววันนี้ทรหด พวงทวี สามถังกว่าๆหน่อย จำได้ไหมที่พื้นนี้ จากพื้นโกโก้ที่ถ่ายไปครั้งที่แล้วน่ะโน่นเจ้าของงงเงียมงงเงียมอยู่โน่น ให้ทรหดเมื่อวาน มาคนเดียวเลยอยู่กับใครไม่ได้ เก่งจัด <laughs> เดี๋ยวพาไปดูหว่านใกล้ๆหน่อย ทางนี้ก็ทำพืชล้มลุกหมดแล้ว ทางนี้ยังเป็นข้าวอยู่ จากไร่โกโก้เป็นนาข้าวแล้ว หว่านคนเดียวเลยกินเต็มไม่ต้องแบ่งใคร เขาเข้ากับใครก็ไม่ค่อยได้ หวกบนเอา บรรยากาศดีร่มรื่น ไม่ร้อน แกก็ขยันเดินเนี่ยทำงานแปลกๆเนี่ยแทนที่จะเอาข้าวไปลายทางโน้นก็มามาลายข้างเดียว เนี่ยที่อยู่กับใครไม่ค่อยได้อะทำแปลกๆเนี่ย ต้องเสียเวลาเดินข้ามมาทางนี้อีกย่ำเทือกเขาอีก ดู เดี๋ยวถ้าหวานไม่ถึงอีก เดินลัดล่องทั้งนั้นน่ะ เนี่ยเดินลัดล่องน้ำ หมดแล้ว รู้สึกว่าจะถี่ไปนะเนี่ย แล้วทำไมไม่เอาข้าวไปลายไว้ทางนู้นน่ะ
แล้วเดี๋ยวไล่ไปใกล้ๆโน่น
แล้วก็เดินลัดล่องเอา ไม่เดินตามล่องอ่ะ
เดินตามลงมานี่นะเดี๋ยวก็หักไปนี่ไงแล้วก็หกมัน รับโน่น ไปใกล้ๆข้าว เราต้องกระจาย
แทนที่จะเอาข้าวไว้ตั้งต้นโพบ้าง
ต้องกระจายเดี๋ยวไล่มันมาเอง นี่มาแค่นี้เลยเดี๋ยวช่องนี้แล้วนี่ ช่องนี้แล้ว เหลือสาม สองสามแล้ว เราต้องไล่หัวที่มาหา น้ำขึ้นมา
แล้วข้าวก็ไปแบกมาไม่ให้อาจารย์นึกแบกข้าวให้อ่ะ
โอ้โหท่านนั้นก็เงยไม่ขึ้น
<laughs> โน่นเป็นงงเงียบงงเงียบเก็บอยู่โน่น
เดี๋ยวเอามาใหม่
ไม่ค่อยงอกเท่าไหร่ ชัดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยข้าวดำปีเลย อือหือดู ดู เนี่ยทำงานไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแทนที่จะเอาข้าวมาแบกลายไว้ มาไว้ตรงเครื่อง แล้วก็ลงไปหว่านนี่นี่แล้วก็ลงไปหว่าน แหมเดินแบกทีละกระสอบกระสอบเนี่ยทำงานกับชาวบ้านชาวช่องไม่ได้เพราะอย่างนี้เนี่ยไม่วางแผนไม่อะไรเลย เลยแยกทีมมาคนเดียว เจอพวกบ่นเอา ดีเหมือนกัน ถ้าอากาศร้อนๆก็จะเหนื่อยได้ทำคนเดียวอ่ะนี่ก็ บรรยากาศดี โน่นเจ้าของงงเงมงงเงมอยู่โน่น ให้ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนครับ เนี่ยไปแบกมา พอหมดถังก็ไปแบกมาแทนที่จะเอาเอาข้าวลายก็ไม่ลาย ไปพบกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ